ยี่สิบแปด สิงหาน้ำตาท่วมจอหลายผู้หลายคนแค่เห็นเบื้องต้น แค่เห็นภาพตัวอย่าง เห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งไห้ก็ไห้ตามแล้วพี่น้องครับเอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี สุภสุคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องตื้นนะครับ สาเหตุที่เหตุให้อีหลาอุ๋งอิ๋งฮ้องไห้พี่น้อง หลายคนยังไม่รู้นะครับกับกว่าจะออกมาเป็นภาพเป็นบทที่อุ๋งอิ๋งทำการแสดงเป็นน้ำตาที่เรียกน้ำตาจาก เอฟ ซี ได้เกิดจากสาเหตุอะไรไปเบิกไปฟังกันครับ
ถ้าว่าให้พี่วัดดาก็บอกมีอารมณ์แบบ
อ๋อ พี่วันดาพี่วันดา
ให้พี่วัดดา
พี่วันดาพี่วรุณ
ให้วิธีการให้พี่วัดดา
โอ้
แต่ว่าแค่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะ
เสียงเปลี่ยนเลยอ่ะแสดงว่า
รอบสามไห้เนาะร้องไปบ่เป็นเลย
ที่นี่ก็เป็นมือหน้าที่ ต่อไปคือ ยี่สิบแปด สิงหา
เดี๋ยวเราจะเดินทางเดินเดินสายโปรโมทด้วยนะครับ
นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ ครับ
ร้องไห้ทำไม คนเก่ง
พี่วัดดาด่ะ
ฮะ
พี่วัดด่าน้อง
พี่วัดด่าเพราะอะไรรู้ไหม
ด่าน้อง
ฉากนี้มันต้องเป็นฉากซีนใช้อารมณ์อุ๋งอิงก็ต้องแบบ ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วแล้วน้องก็ร้องไห้น้องก็เลยหันมาว่า ทำไมทุกคนร้องไห้เป็นหนูไม่ร้องไห้เลย ด่าหนูหน่อยพี่วัดด่าหนูหน่อยเท่านั้นแหละ
นี่ก็ใส่ชุดเต็มเลยเหรอ
ใส่เต็มเลย
ใส่เต็มเลยมือเศร้าเป็นยังคือไห้ได้อยู่นะไปน้อง
เออ ใส่แต่ว่าเดดาแบบว่าอิหยังหมากไม่เด้วัดแค่บอกให้น้องว่า หนูเป็นนักแสดงนักแสดงที่ดีต้องเฮ็ดได้ประสุยาง
ไม่พี่ว่าหนู
แล้วแล้วเมื่อเช้าเป็นยัง
อุ้ย อุ้ย
แล้วเมื่อเช้าเป็นยังคือห้องไห้ตอนนี้เป็นยังเถียบมาได้ อย่างโง่วางสิละคำเดียวเลย
เอาเลยเดี๋ยว
เบ๋เลยบัดนี้
เป่าไทยเล่น
ฝ้าวท้ายเลยหันไปปุ๊บ โอไปได้รอบสองรอบรอบสามเป็นสะอึกมัน
รอบสาม สะอื้อคือ
ไห้
เอาทางนี้ทางนั้นเข้าไปดูในภาพยนตร์คายอ้อ
เมนยี่สิบแปดสิงหาคมนี้ถ้าเบิ้งเห็นอุงอิง
ครับ
แต่ว่าท่านได้เห็นสางนี้
ร้องไห้ในโรงภาพยนตร์
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับนี่คือเบื้องลึกเบื้องตื้นนะครับต้องขออนุญาตและกราบขอบพระคุณเสี่ยนนท์ไว้ณที่ตรงนี้นะครับได้นำคลิปเบื้องต้นมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งได้เบื้องได้เห็นไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่เรารู้กันดีนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กที่จิตใจเข้มแข็งแข็งแกร่งนะครับพี่น้องครับ การที่จะเรียกน้ำตาอุ๋งอิ๋งได้ต้องเรียกจากความรู้สึกอันนี้มันคือเรื่องจริงอุ๋งอิ๋งเป็นคนเซนซิทีฟต่อความรู้สึกนะครับพี่น้อง ต่ออารมณ์ของ ทุกๆคนนะครับเป็นเด็กที่จิตใจเหมือนคนจริงจิตใจแข็งแกร่งจริงนะครับแต่เมื่อไหร่ยามใดเนาะพี่น้อง ที่มีอะไรมากระทบจิตใจของเด็กคนนี้นะครับ น้ำตาของอีหลาจะออกเร็วมากๆนะครับดังที่เราได้เห็นที่ผ่านๆมานะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือหลังเวทีนะครับ เออในส่วนที่คนจะเฮ็ดจะด่าจะว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งจะบูลลี่นู่นนี่นั่นบ่เคยมีครับอุ๋งอิ๋งไม่เคยมีน้ำตาให้กับคนเหล่านี้นะครับ เออนี่แหละครับความแข็งแกร่งก็ยังมีความอ่อนไหวและอ่อนโยนอยู่พี่น้องครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะฉะนั้นแล้วฉากนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากสำคัญในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่อุ๋งอิ๋งได้ร่วมแสดงกับอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่าน หลายๆคนรวมไปถึงพี่ๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นหนังของหมอลำอย่างแท้จริง และครอบครัวอุ๋งอิ๋งได้ร่วมสร้าง กับภาพยนตร์เรื่องนี้พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่มีอะไรที่จะปฏิเสธว่าจะไม่ให้การสนับสนุนหนังเรื่องนี้นะครับผมกันหนึ่งในนั้นนะครับพี่น้องครับ ยี่สิบแปดสิงหาเจอกันที่โรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์เนาะพี่น้องเนาะเอ้าจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลาและทีมงานนะครับผู้ถ่ายทำทุกๆคนด้วยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ